มาใส่ว่ะ ฮอร์โมนนั่นมาฉีดมื้อนั้นบ่หือ ฮอร์โมน ฮะ เอาพี่น้อง สวัสดีค่ะ ตอนค่ำนี่ล่ะ ตอนแลง ตอนแลงคือตอนนั้น บ่ทันได้ซุ่มเหล้า โอ้ หดผักนี่นั่น
ครับผม
โอ้ย
ผักกับว่างามหดชูมืออะไรก็ได้
ผักมันคือบ่ขึ้น
อันนั้นบ่ขึ้นเนาะ มันเป็นน้ำแบบว่าดิน กลนบ่ลงบ่เลิกบ่หึ หากบ่เลิกบ่
แต่ท่านเขาเจ้าคือขึ้นดี
ยังว่านี่แหม
ทำไมมันเป็น
บัดแปลงนี่มันคือขึ้นแล้วเถอะซั่นน่ะ ฮะ มันเป็นน้ำแบบว่าดินบ่เลิกบ่ มื้อนั้น หมายถึงว่า เบิ่งผักพี่น้อง เอาตะบานแปลงนี่มันงามกว่าหมู่เนี่ย คือหมายถึงว่า แปลงนี่มันงามกว่าหมู่ ต่อไปอาจฟ้าวหลกฟ้าวกิน บ่ได้อยากมาหลก หลกแล้ว กินเบิดแล้ว แล้วก็สิหว่านใหม่อีกพี่น้อง เอามื้อแลงสิได้หยังกิน ฮะ มื้อแลงสิได้หยัง เฮาสิได้หยังกิน นี่แหม เห็นผักกาดแหมก็สิว่าแหม กินบ่เบื่อพี่น้อง กินสุขภาพก็ได้ บ่เป็นหยัง ยังกินแฮ่งแซ่บ บ่ได้ซื้อ มันเป็นผักที่ปลอดสารพิษ ไม่มีสารเคมี ไม่มีพิษ กินแบบธรรมชาติ เฮาปลูกธรรมชาติค่ะพี่น้อง ตะไคร้ก็บ่อีหยังเนาะ เอา สิได้หยังกินแลงเฮา มื้อนี้เฮาบ่ได้ออกไปร้านนั่นเจ๊สุภัตตาเนาะ เพราะว่ามันคายาก เทิงกะเบิ่งพ่อใหญ่การสงฆ์แล้วกะ มันก็เลยเป็นแบบบ่ได้ออกไป ก็บ่เป็นหยังดอกว่าเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆ เออ บ่ได้ว่ากันเนาะ เอา มันเลี้ยวไปทางนั้นมันเสียงอีหยังอะ จมมุมๆ เสียงผู้ใดอะ ตุ้ย
ครับ
เสียงผู้ใดมาจมมุมๆ อยู่ล่ะนั่น ผู้ใดล่ะ
อ้าวแม่ ดาราตัวแม่นี่
ฮะ
ดาราแม่ตัว
ดาราใด
เอ้า ลุงยิ้มแม่
เอา เดี๋ยวถอดแว่นก่อน โอ้ย แม่นพ่อใหญ่ยิ้มอยู่บ่ พ่อใหญ่ยิ้มแล้วคือสิร้องเพลงเป็น
เอ้า ผมก็บ่ฮู้นะแม่
ฟัง ฟัง อย่าฟ้าว ฟังก่อน ซุ่มไว้ก่อน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวไปใกล้ลาว คันแม่นพ่อใหญ่ยิ้มอีหลี ลาวร้องเพลงบ่เป็นเด้ล่ะ เห็นแต่ทางหลังเบิ่งดู ว่าแม่นลุงตู่ไหม นึกว่าลุงตู่นะเนี่ย ไม่ใช่ไหม
ลุงยิ้มแม่ ฟัง ฟัง ลุงยิ้ม ลุงยิ้ม ลุงยิ้ม
แม่นอยู่บ่
แม่น
โอ้ ฟัง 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 บ่เคยได้ยินเสียงลาวร้องนะ ก็สิว่า เดี๋ยวไปคือจั่งแข่นั่นดำๆ น่ะ ในน้ำนี่คือแข่บ่ ฮะ เพิ่นว่าน้ำหลายๆ นี่แข่มาเด้ หดเปียกๆแน่แป้ง เอ้า
จอบไปแม่จอบไปจอบไป
มาเบิ่งมาเบิ่งจอบจอบ เสียงผู้ใดมาจมมาว่าอหย่างอยู่นี่มุมมุมอยู่ พี่น้องบรรยากาศ
น้ำมูลไหลหลัง
พ่อใหญ่ยิ้มที่แม่
สองก็ฟัง
ว่ายังยิ้มอีหลีติ
จอบไปแม่
แม่นอยู่
แล้วเสียงแคนเสียงพิณ ถึงใจอายก็ลืมลง โอ้วันตาปีกาย จำได้เพียงผู้อนง แต่เทียนเป็นขบวนร้องส่ง สองเรายังคงรักกันชื่นบาน
อ้าว
แต่ในงานปีนี้ไม่มีน้องเจ้า
เอาแบบบักทั่วมันคือบักบางหามันคือขึ้นแล้ววะ
ที่ยัง มาคอยเหมือนเก่าแม้
พ่อใหญ่เยี่ยม
แต่เงาครับสวัสดีครับ
อาด
น้องก็ไม่มี
เจ้าคือกล้าร้องเพลงเอา
ร้องเพลงอดีตข้ามหลังครับ
อดีตอีหยัง
อดีตรักสาวอุบลครับ
อดีตรักสาวอุบล
ครับ
เจ้าก็ร้องเป็นปานนี้บ่นี่แหม่เอา คนว่ามันเจ้าสิร้องเพลงบ่เป็น อันได้ยินตั้งแต่ว่า
กำลังครับกำลังครับ
จมมุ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 มอยู่ว่ามันเสียงอันอีหยังที่ซั่นดอก
มาร้องเพลงครับ
เออ โอ้ยแฮงปวดเอว ปวดโพบักม่วบักแตง เดี๋ยวนั่งเบิ่งชมวิวจักบาทก่อนป๊าดบ่ธรรมดาตัวน้ำบกบักหลายเลยน้ำบกบักหลายเล้
ไม่ครับ นำมูลไหลหลัง
ย
สองฟ้าฝั่งอุบลวาริน แล้วเสียงแคนเสียงพิณ ถึงใจอ้ายบ่ลืมลง
โอ้อดีตรักอิหยังเกาะ
เข้า
แม่น้ำมูล
สาวอุบล
พรรษาปีกาย
สาวอุบล
จำได้เพียงคู่อนง
ปะโธ่แม่
แห่เทียนเป็นขบวนร้องส่ง
โอ้เราบ่ธรรมดาเสียงดีเด้
สองเรายังคงรักกันชื่นบาน
อันนี้บ่ได้นัดกันเด้อแม่นี่บ่ได้นัดกันเด้อ
เนาะ
แต่ในงานปีนี้ไม่มีน้องเจ้า
อ๋อเราสิร้องจบบ่ล่ะ
ที่ยังมาคอยเหมือนเก่าแม้แต่เงาน้องก็ไม่มี
<laughs>
นี่เหลือใจคน
ปาด
สาวอุบล ที่ว่าใจดี
โพดโพบักโม่บักแตงร้องเพลงก็เป็นบัดนี้เอาคอนวอยข่อยร้องเพลงก็เป็นพะนะ
จากกันก็เพียงหนึ่งปี แต่มาบัดนี้น้องลืม
ดาราซอง
ต้าวยิ้ม
สัญญา
เต้ายิ้ม
มองดูฟ้าเห็นแต่เมฆข้าบังไอแทบตั้งบ่อยู่
บ่เห็นจักเที่ยพี่น้องบ่เห็นเราร้องเพลง
สู่เอ้ยสู่ตั้งบ้านสั่งมาต้มหลอกกัน
ปอ
เดี๋ยวนี้นั้นสมอนไปบัดว่าใจของนางสั่งมานอลืมอา
ปาด
ย
ฮะ เมียหนีติ เจ้ามีอดีตอยู่บ่ทางอุบล
ครับครับมีอยู่ครับ
แต่กี้เจ้าเคยเอาเมียอยู่บ่
บ่ครับ
เอาเจ้าคือสิมีอดีตซั่น
มีผู้สาวครับ
อดีตผู้สาว
ครับ
โอ้โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว ผู้สาวบัดนี้พี่น้อง แสดงว่าเราสิคิดถึงความเก่าความหลัง คิดถึงความเก่าความหลังแล้วเราจังมานั่งเห็นบ่เนี่ย มานั่งชมวิวนะบึง สมมุติว่าบึงบ้านแพงเป็นแม่น้ำมูลแม่นบ่
ครับครับ
น้ำมูลไหลหลังแม่นบ่
ครับ
แสดงว่าเจ้าร้องจบบ่นี่ แม่นบ่เอาจบอยู่ติ ฮะ ฟังบางหันหัวแต่มาฟังในเครื่องเดียวนึงบ่ทันได้
บอกง่ายๆคือเพิ่นมีผู้สาวอดีตเพิ่นติแม่ อดีตอยู่อุบลติ
เราว่าเรามีผู้สาว แต่ว่าบ่ทันได้เอากันแม่นบ่
บ่ครับ
เป็นอดีตซื่อๆอดีตรักที่
อันนี้ ครับ
น้ำมูลบ่แม่น้ำมูลบ่
ครับ
เมืองอุบล โอ้
อดีตรักวันเขาพรรษา
อดีตรักวันเขา
แห่เทียนเมืองอุบล
โอ้แสดงว่าแต่เก่าแต่ก่อนเราก็มีอดีต เราจังจือเพลงได้ว่าติบัดข่อยถามคือว่าเจ้าคือร้องเพลงบ่ได้ซั่นน่ะข่อยถามเจ้าว่าเจ้าร้องบ่ได้แหมใครอยู่ตัวสั่นเราร้องได้อยู่นี่เพลง แต่ว่าเจ้าจะไปหาอันร้องไปทั่วทีทั่วแดนฝึกไว้ฝึกไว้หูไว้ก่อนเจ้าอย่าไปร้องทั่วทีทั่วแดนเด้อให้คนฟังเด้อแม่สุภาพได้ยิน หุบไว้สักวัน แสดงว่าเราได้สองเพลงนี่ติ
ใช่แม่
เราได้สองเพลงนี่ตัวนี้ อันเพลงหยังก่อนที่ว่าเราร้องเมื่อวาน เมื่อวานถึงมื้อเช้านี่ก่อน
ก็ร้องกับแม่เด้ครับเพลงหยังซะ
โอ้ อันนั้นเราร้องเพลงอันอีหยังของแสดงว่าเราจื้อได้อยู่แม่ย่านว่าเราจื้อบ่ได้เราบ่ธรรมดาตัวอันนี้ เจ้าเคยไปนำหมอลำแม่นบ่
ไปครับ
ไปลำคณะไหน เป็นคอนวอยบ่
คอนวอย
คอนวอยคอยวอน โอ้เต้ายิ้มเต้ายิ้มมาแต่เอาพี่น้องโปรดติดตามตอนต่อไปว่าแม่สุภาพบางเว้นนี่ก็ให้เล่าไปเฮ็ดหยังก็ไปเฮ็ดไปแม่สุภาพก็เฮ็ดไปจมไป มันฮ้อน มันซีเรียสเฮ็ดไปก็เลยจมไปเล่ากะจังใดล่ะ เดี๋ยวจักหน่อยพ่อได้ยินมาร้องเพลงบัดนี้หนุ่มโจก็สิเอาไปเด้บัดนี้หนุ่มโจก็สิเอาไป เจ้าอย่าไปเป็นเด็ดขาดเด้เจ้าห้ามไปเด้ยินบ่
ครับครับครับ
ตาบานคันหนุ่มโจว่าให้เจ้าร้องเพลงเจ้าสิวางไหนเอา เจ้าก็ว่าเจ้าร้องบ่ได้ เข้าใจบ่
ครับครับครับ
เจ้าเป็นดาราช่องข่อยแล้วเจ้าสิไปทั่วทิพย์ทั่วแดนบ่ได้บ่ให้ไป เจ้าต้องอยู่นี่มื้อแลงเจ้าสินอนมื้อแลงเจ้าสินอนอยู่นี่บ่นี่
ครับ นอนอยู่
เออนอนอยู่นี่นำพอสงกรานต์พอสงกรานต์ไป เราบ่ทันมาอยู่ มื้อแลงเจ้าก็นอนเป็นหมู่เลาคือเก่านั่นล่ะ
เขาสิครับ
ยามมื้อเช้าหาเที่ยเราได้มีหมู่พอได้ใช้พอได้ ยามลุกขึ้นมาห้องน้ำห้องในพอเราได้มีหมู่เด้อ
ครับครับ
เออข้าวก็กินอยู่นี่บ่เป็นหยังดอกก็ใช้อยู่นี่ล่ะเฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
ครับครับ สิไปเอาเสื้อผ้าอยู่
เออ เอาเกินไมค์กันนะบางหันข่อยบ่ทันได้ยินเสียงตอนแรก เห็นแต่จมมุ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 มอยู่เว้ยว่าแม่นอีหยังว่าแม่นผีบ้ามาแต่ทางใด <laughs> เอาเกินขึ้นที่แรกกันนะเป็นไหน เป็นตาคือบ่เป็นตาปั้นบ่นักร้องโพดโพบักโม่บักแตง เกินขึ้นแต่ตอนแรกกันนะ เกินเกินเกิน เดี๋ยวสิไปนึ่งข้าวเฮ็ดแนวกินแล้วนี่
น้ำมูลไหลหลัง สองฟากฝั่งอุบลวาริน
<laughs>
แววเสียงแคนเสียงพิณ ซึ้งใจอ้ายบ่ลืมลง
อา
เข้าพรรษาปีกาย ยังได้เคียงคู่อนง แห่เทียนเป็นขบวนร้องส่ง
ร้องไปนำก็เบ่งสายน้ำไปนำนะ
สองิเรายังคงรักกันซื่นบาน แต่ในงานปีนี้ไม่มีน้องเจ้า
เลาคิดฮอดอดีตเก่าเลา เปรียบเสมือนแม่น้ำมูลนะ
อ้ายยังมาคอยเหมือนเก่าแม้แต่เงาน้องก็ไม่มี
บ้า บ่ธรรมดาเลยแม่นี่
ว้ายบ่ธรรมดาแล้วเลาจื่อได้เสยว่ะ
นี่หรือใจคน สาวอุบลที่ว่าใจดี
ว้ายบ่ธรรมดาเดะนี่
จากกันก็เพียง1
เสียงใครอยู่เดะ
ปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญา
อืม
มองดูฟ้าเห็นแต่เมฆขบังไอแทบจังก็อยู่ สู่เอ้ยสู่ตั้งบ้านสั่งมาต้มหลอกกัน วันที่อายตั้งต่อมาดนบัดมาวนมา
เรื่องนี้ต้องฮอดผู้ใหญ่บ้านนี่แม่
ฮะ
ถึง
ต้องฮอดผู้ใหญ่บ้านในเรื่องนี้
สร้างบ่มาน้อเจ้า
เออ
ต้องบอกผู้ใหญ่บ้านเด้อนี่
อืมๆๆๆ
เสียงแคนเป่า เขาแห่เทียนเข้าพรรษา
โอ้เลาจื่อได้จนว่า
แววดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาววน
อืม
น้องบอกว่าเขาลืมเราแล้ว
คือ อืม
ลืมแล้วสัญญาละคนจน
อืม
บัดนี้ตัวพี่มองมน สาวเมืองอุบลนั้นไม่กลับมา ฟ้าเมื่อมองน้ำมูลไหลหลัง ไหลไปวังวัง ไม่กลับหลังคืนมา
เออ
น้องก็คงเหมือนกัน ใจเจ้านั้นดังสายธารา
อืม
รักเราวันเข้าพรรษา เดี๋ยวนี้มาเป็นอดีตแล้วเอ่ย
เออ
ใจคนใหญ่ผู้สาวเมืองบัวบานบานพี่น้องแสนซื้อเจ้าคือบ่คิดพอคำเอาต่อกัน
อดีตรักเข้าพรรษา
บัดนี้นั้นจนมาฮอดมื้อนี้พี่บ่เป็นแปรไป บัดว่าใจของนางสั่งมา นอลืมอา
ป๊าดแม่จบแม่
ย
ป๊าดจ้บเสย
โอ สมกับมีอดีตอีหลีเนาะ
เออโพดโพบักโมบักแตง
แสดงว่ายังบ่ทันรู้หยังหลายอย่างเดะแม่นี่
อื
โอ
ม
้
เดี๋ยวต้องหุบไว้ก่อน อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวหุบไว้ก่อนเดี๋ยวจั่งให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งเอาโอเคเนาะ